สวัสดีครับผมช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูการเปลี่ยนชุดซ่อมกระปุกพวงมาลัยกันนะครับ
อันนี้เปลี่ยนชุดซ่อมกระปุกพวงมาลัยนะฮะ ชุดซ่อมก็คือพวกนี้เราจะเปลี่ยนชุดซีลออกมาหมดเลย หลักๆปัญหาเลยคือชุดตัวนี้นะฮะตัวเล็ก กับตัวใหญ่แล้วก็ไอ้พวกโอริงแก้มนะฮะ นี่หลักๆนะรั่วตัวนี้1 2 3นะฮะ แล้วก็4แล้วก็จะมีตัวนี้อีก5ตัว นี้เราก็ชำแหละ ด้านบนอยู่ นี้เราก็จะชำแหละออกมาประมาณนี้นะครับ ชุดซีลชุดใหม่ ชุดซ่อมกระปุกพวงมาลัยมาทั้งชุดนะไม่มีแยกขายนะครับ แล้วไปเทียบก็เทียบไม่ได้นะเทียบลูกยางมันคนละเบอร์กันนะครับ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะ นี่หลังจากใส่ซีลตัวนี้ไปแล้วนะ แล้วก็ยัด ลงไป โอลิงได้เปลี่ยนใหม่หมดนะครับนี่ เปลี่ยนใหม่หมด สลักลูกปืน ก็จับล็อกเลย หลังจากใส่แป้นตัวนี้ออกไปเสร็จแล้วนะมันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะล็อกสลัก ใส่หมุดลงไปตอกล็อกไว้ อันนี้ นะอย่าลืมใส่นะครับ ต่อไปใส่ซีลหน้าแป้นตัวนี้นะ ประมาณนี้เลย ก็ ตัวข้างในนะ แล้วก็จะเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ โอริงแล้วก็จะมีบูชพลาสติกอีกอันหนึ่ง ติดใส่ หลังจากนั้นใส่เสร็จแล้วนะฮะ จับตรงนี้แล้วก็ยัดลงไป กดลงไป ตีลงไปเสมอนะ ลงไปประมาณนี้ นี่อยู่ตำแหน่งประมาณนี้นะ โอเคแกนในนี้ก็เดี๋ยวจะ ยัดลงไป เฟืองตัวนี้มันก็จะมาขบกับชุดนี้พอดี เฟืองตัวนี้นะ โอเค อันนี้ก็จะมีซีลอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็เปลี่ยนนะครับ เราตำแหน่งนี้แล้วก็ยัดลงไปนะ ทีนี้เราต้องคอยหมุนหานะให้ลงล็อก
หลังจากต่อแกนนี้เข้าไปนะก็เสร็จสิ้นภารกิจนะแล้วก็ยึดน็อตนะฮะก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในกรณีกระปุกพวงมาลัยรั่วนะฮะเราไม่สามารถเอาซีลไปเทียบได้นะครับเพราะว่าเอามาใส่อยู่ไม่ได้นานนะครับมันก็จะรั่วอีกทีนะฮะเพราะฉะนั้นต้องสั่งของแท้นะครับชุดซ่อมชุดนี้ก็อยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับเบ็ดเสร็จเลยนะฮะ 2,000 กว่าบาทนะครับ เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี 08022222002